อ่ะโอเคไปถอยถอยตรงก่อนถอยตรง ถอยตรงช้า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 เนี่ยถอยตรงให้ท้ายรถเราเลยเลยรถเลยท้ายรถเขาค่อยๆค่อยๆถอยช้าๆอ้าวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวได้ค่ะเลี้ยวซ้าย มองกระจกข้างไปด้วยค่ะมองกระจกข้างไปด้วยเดี๋ยวรถมานี่กระจกข้างซ้ายเราเลี้ยวซ้ายมองซ้ายค่ะ มาถอยเลี้ยวซ้ายมาเหลือบมองขวาพ้นไหมพ้นก็ถอยมาเรื่อยๆซ้ายมาหมุนได้ค่ะ ไหมมันต้องค่อยๆโค้งมา แล้วพอเราถอยตรงเราถอยตรงมาหน่อยนึงใช่ไหมแล้วพอหัวรถถอยออกมาสิ ให้หัวรถค่ะหัวรถถึงท้ายรถเขาไงเนี่ยหัวรถเราถึงท้ายรถเขาถอยออกมาให้เสร็จเดี๋ยวรถมาถอยออกมาให้เสร็จแล้ว ให้หัวรถเราถึงท้ายรถเขา แล้วทำยังไงถอยมาเนี่ยถึงแล้วเนี่ยหมุนซ้ายหมดได้ เออหมุนซ้ายหมดได้พอรถเราจะไม่เบียดแล้วค่ะหัวรถเราพ้นท้ายรถเขาแล้วไม่ต้องเลยนะถ้าเลยมาปุ๊บมันจะไปฝั่งนู้นเยอะเกินไป มันไม่ต้องเลยเลยท้ายรถค่ะแค่เสมอกันตรงกันกับท้ายรถเขาอะเราเลี้ยวซ้ายหมดได้เลยถ้าถอยเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายถ้าถอยเลี้ยวขวาก็หมุนขวาหมดมาถอยตรง มันก็จกขวาไปด้วยใช่ว่าถอยมาเห็นไหมถ้าเราถอยเยอะรถเราจะไปชนรถทางขวา เออถ้าไม่ยอมหมุนนะถ้าสมมติเนี่ยหัวรถถึงปากซองแล้ว
อืม
ท้ายรถเขาคืออะไรปากซอง ถ้าหัวรถเราถึงปากซองแล้วเราไม่ยอมหมุนซ้ายให้หมดนะรถเราจะเป็นเนี่ยถอยชนฝั่งนี้นี่ อ่ะจอดจอดขาตรงแล้ว จอดเสร็จคือล้อตรงคือล้อตรง คือล้อตรงเสร็จเปลี่ยนเกียร์ เกียร์เดินหน้า ไป ไปวิ่งไป วันนี้เราเรียนวันสุดท้ายแล้วนะคะ เราเรียนอ่าจอดในห้างเลือกโลตัสเพราะว่าถ้ามาก็น่าจะเป็นโลตัสที่เราน่าจะมาอะไรประมาณนี้คือใช้จริงอ้าวไม่เลี้ยวชิดอย่างนั้นสิกว้างมันกว้าง ไม่เอาเบียดเบียดกับชิดไม่เหมือนกันเลี้ยวอยู่ในแนวขวากับเลี้ยวโค้งไปซ้ายหรือเลี้ยวเบียดขวานี่ไม่เหมือนกันนะคืนตรง เข้าช่องนี้ เออเข้าช่องนี้ เผื่อช่องเดิมยังว่างไปเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวค่ะ อ่าช่องเดิมไม่ว่างแล้วคนนั้นเขาขับเมื่อกี้นี่กระบะ
เดี๋ยวเราไปวนใหม่
เออไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปนี่ดูซ้ายด้วยท้ายจะชนเออ คืนมา ขับตรงกลางเรารู้แล้วที่จอดเราไม่มีละคือถ้าเราจะรู้ว่าเราจะจอดทางซ้ายใช่ไหมแล้วขับชิดขวาไว้เพราะมันแคบมากนะคะในโลตัสเนี่ยทางเดินรถตรงกลางจะแคบกว่าที่อื่นอ่านี่ไงช่องขวาว่าง ช่องขวาว่างเมื่อกี้ถ้าเราชิดซ้าย มันไม่ทันเราเลยแล้วไงไปวนไปวนไปก่อน
ไม่ทัน
ถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยวขวาเข้านะคะให้เราชิดซ้ายแล้วถ้าเราจะเลี้ยวเข้าช่องทางซ้ายนี้ให้เราชิดขวาเพราะว่าตรงกลางอ่ะช่องทางเดินรถ มันแคบมากเลี้ยวขวาค่ะไม่ใช่เลี้ยวซ้ายขวา เลี้ยวซ้ายไม่ได้
อืม
เออมันทางเดินรถจะอยู่ในห้างจะทางเดียวนะคะไปตามลูกศรเบรกรถมา มันจะเป็นทางเดินรถทางเดียว ไปทางเดียว อ่ะไป เลี้ยวไป เลี้ยว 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 เลี้ยวให้เป็นแนวตรง เออ ไม่เอาสาย ไม่โค้ง ตีโค้งกว้างมาก เป็นสิบล้อไม่เอา เออ ขึ้น ขึ้นค่ะ ไม่เข้าชิดค่ะ เนี่ยมันเซเข้าขวานะ เบรกได้ดิ เบรกเราก็มี ไม่เอารถสายสายค่ะ เปิดสัญญาณไฟด้วย ไปเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว มันมีรถคันอื่นมาด้วยนะ มันเราไม่ได้ขับคนเดียวค่ะ ไป วน วนไปช่องเมื่อกี้เนี้ย ชิดนะ ไม่ต้องเอาเบียดนะคะ เอาชิด นี่เราทำอะไรอยู่ <laughs> อ๋อ คือล้อตรงค่ะครู คืน มา ปรับประคองมองไกล มองไกลวิ่งเข้าไปให้ตรงค่ะ เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา ขับให้ตรงด้วยรถกำลังเอียงซ้ายอยู่ตอนนี้ เออ ชิดซ้ายกับเอียงซ้ายเบียดซ้ายนี่คนละอาการกัน เปิดสัญญาณไฟขวา มองข้าง มองซองเราได้แล้วค่ะ วิ่งไปให้ถึงกลางซอง วิธีนะคะ หัวรถถึงกลางซอง นี่ซองแคบนะคะ หัวรถถึงกลางซอง เราเลี้ยวค่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยว เลี้ยว วิ่งไปด้วย เห็นไหม จอดรถแล้วเลี้ยวมันเอียง มันขึ้นกลับมาก่อน วิ่งไปด้วย เราเลี้ยวไปด้วยนะ มันถึงจะพอดี เราถึงจะรู้ว่า เฮ้ย ที่เราฉันปรับเนี่ย มันต้องค่อยๆโค้งเข้า มันจะอยู่ๆหักเข้าไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ ไปเลี้ยวขวาไปใหม่ค่ะ ค่อยๆ อย่าหมุนเยอะขนาดนั้น ค่อยๆหมุนสิ วิ่งไปด้วย ฟังครูนะ สติ เข้าไปด้วย แล้วเลี้ยวไปด้วยค่ะ ทยอยปรับเอา เออ เขาเรียกว่าประคองเลี้ยวเข้าไปนะคะ มา ช่องแคบมากนะ พอจับพวงมาลัยไว้ก่อน วิ่งเข้าไปอีกนิดนึง อ่า หมุนขวาเพิ่ม เพื่ออะไร เพื่อให้รถเนี่ยมันเข้าไปลึก ลึกอีกหน่อยนึงอ่ะ มันจะได้ไม่เบียด เอาเลี้ยวขวาเพิ่ม เบรกชะลอ ดูซิ เบียดไหมทางซ้าย มา เข้าเบรกนิดนึง เออ เข้าอีก อีก ชะลอไว้ ชะลอ ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างขนาน จอด เอาด้านข้างขนาน ขนานหรือยัง
ค่ะ
ครูรู้แล้วว่าซองนี้มันแคบ ครูว่ามันเขาน่าจะจอดไม่ตรงซองอะนะ
ค่ะ
อ่ะ ค่ะอีกนิดนึง เข้าไปอีกนิดนึง เอาหน้าค่ะอีกนิดนึง นิดนึง อ่ะ พอ คือล้อตรง หมุนสุดคืนสอง หมุนไม่สุดคืนรอบเดียว ฮะ เราคือล้อตรงก่อนใช่ไหม เพราะรถมันอยู่ในซองละ นี่ก็ปรับประคองเอา อยากไปซ้ายไปขวา วิ่งเข้าไปแล้วปรับเอาค่ะ เออ วิ่งเข้าไปแล้วปรับประคองเอา มา ขวาอีก ขวา ขวาอีก ขวาห่าง ขวาห่าง ครูว่าวิ่ง รถวิ่งมาทางซ้าย จ้า เออ นั่นแหละ เนี่ยมันต้องค่อยๆเช็คเอาพอ รถตรงย่าง ขนานย่างสองข้าง แล้วดู หัวรถทั้งสองข้างเนี่ย มันเท่ากันแล้ว จอด จอดเสร็จแล้วคือล้อใหม่ที่เราหมุนไปเมื่อกี้นี้ เราวิ่งเข้าไป สติก่อนทำไมหมุนเยอะอ๋อหนูหมุนสุดเลยค่ะครูเมื่อกี้นี้ วิ่งเข้าไปก่อนไหม
อ่ะลืม
ทำไมเราหมุนปรับซ้ายปรับขวานิดเดียวเองทำไมเราหมุนเยอะจังทำไมคืนคืนเยอะล่ะ
ลืมค่ะ
เออไม่ลืมค่ะเพราะที่หมุนไปแล้วเนี่ยนี่สมมติเมื่อกี้นั่งหมุนใหญ่เลย สรุปแล้วพอปล่อยเบรกรถเอียงทำไงอ่ะเพราะซองมันแคบขนาดนี้ดูดิ
มัน
ซองแคบขนาดนี้เอียงไม่ได้แล้วนะ คือมันต้องอยู่อย่างเงี้ยรถมันต้องอยู่อย่างเงี้ยคือเข้ามาอยู่อย่างนี้แล้วแล้วแถมจะสุดซองแล้วด้วยถ้าเราหมุนผิดพอเราขยับรถรถจะเป็นไงเอียง อ่าเขานี่แก้ไงอ่ะ
ไม่ได้เลย
เออ ไปถอยหลังออกคือซองนี้แคบมากนะคะนี่ แคบมากแปลว่าเข้าไงอะครูก็ระวังไงก็เลี้ยวเข้าปกตินี่แหละแต่ก็ต้องระวังมากๆหน่อยแล้วแล้วมันก็ต้องเป๊ะๆด้วยต้องเลี้ยวเข้าช้าๆ ทีนี้เราต้องถอยตรงซองแคบมากแปลว่าเราจะเลี้ยวออกไวไม่ได้ช้าๆค่ะมองนู่นมองข้างหลังด้วยว่ามีรถมาไหมเออมาถอย มองข้างหลังไว้เนี่ย อ่าเลี้ยวเริ่มเลี้ยวได้แล้วค่ะเริ่มเลี้ยวขวา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมองหัวรถสังเกตหัวรถไปด้วยหัวรถเบียดไหมเออ เนี่ยว่าหัวรถมันเบียดไหมมาถอยมา ถอยให้หัวรถถึงเหมือนเดิมค่ะหัวรถถึงปากซองจอดจอด แล้วก็หมุนที่เหลือให้หมด ถ้าเลี้ยวขวาออกก็หมุนขวาให้สุดถ้าเลี้ยวซ้ายออกก็หมุนซ้ายให้สุดไม่งั้นรถเราจะไปชนฝั่งโน้นนะคะนี่ นี่จะชน นี่ดูก่อนอย่าเพิ่งหมุนไปหมุนมาดูก่อนถอยได้อีกไหมค่อยถอยช้าๆถอยมาหมุนขวาสุดได้เหมือนเดิม ฝากทำสิอย่าคิดสตาร์ทอย่าสตาร์ทเร็วทำรถรออยู่ ถอยมาอีก ครูให้ถอยช้าๆไงเห็นไหมเรา ถอยมา ถอยฟังครูแล้วฟังถอยแต่เขาถอยแบบไหนถอยช้าๆเพราะมันจะชนเนี่ยเพราะท้ายมันจะชนพอแล้ว คือรถตรงไว้ไป รถรออยู่ค่ะข้างหลังรอนู่นสามสิบแปดคัน ไปเลี้ยวมา หมุนมาเบรก อุ้ยอย่าทำอย่างนั้นค่ะอย่ารถไหลรถจะไปชนรถเขานะ เอาออกมาห่างๆแล้วขับตรงกลาง ไปเบียดเขาทำไมอ่ะ ไปเบียดซ้ายเบียดขวาทำไมไปเลี้ยวออกค่ะ เพราะรถเราอ่ะจะไปชนรถเขา เราต้องถอยช้าๆแล้วดูให้ดีถ้ารถท้ายรถเราไปตรงกับรถเขาอยู่ก็ต้องถอยช้าๆ อย่าขับรถม้วนไปม้วนมานะคะแบบไหลไปไหลมาเซไปเซมามันดูไม่สวยอ่ะมันดูเหมือนเราขับรถไม่เป็นไปเลี้ยวค่ะ อ่ะเกิน อย่าทำให้รถไหลอะค่ะไหลแล้วเราพยายามหมุนให้ทันแสดงว่าเราควบคุมรถไม่ได้เบรกมีแต่เบรกได้ชะลอได้ตลอดเวลาเลี้ยวขวาไป แล้วเราก็เปลี่ยนช่องค่ะเพราะว่าช่องนั้นเต็มแล้วเปลี่ยนช่องไปช่องอื่น แล้วถ้าอันนี้ก็จะง่ายนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยซ้ายมือเราเนี่ยนี่ก็จอดได้หมดเลยนะคะ ซ้ายมือติดข้างหน้าเนี่ยอันนี้ก็จอดได้
เห็นช่อง
ไปตรงไปแต่หมายครูหมายถึงว่าเราจอดได้หมดอะค่ะก็ถือหัวรถถึงก็เลี้ยวเข้าไป อ่ะคันนี้จอดคล่อมเส้นก็ได้เนาะเพื่อนไม่ต้องจอด <laughs> ไปตรงเข้าไปจ้ะ ตรงเข้าไป ระวังคนด้วยระวังคนข้ามไปค่อยๆไป เออ ปรับรถตรงซิทำไมรถเอียง อืมจะขับรถแบบเอียงๆนะคะ เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาน่ะเข้าช่องถัดไปอะค่ะเห็นไหมลูกศรเข้าอะช่องถัดไป รถคนนะคนอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งตอนนี้ค่ะคนจะข้ามเขานึกว่าเราเบรกให้ข้ามป่ารถติดเนินไป ไป ไป เบรกชะลอ ไปปล่อยเบรกค่ะมันจะได้ไม่ติดเนินอ่ะไปเบรกคาเนินอีกเบรก ตั้งสติดีๆนะครูพูดอะไรครูพูดเบาๆครูพยายามพูดเบาๆแล้ว ให้ฟังครูว่าครูพูดว่าอะไร ไปเลี้ยวขวาเข้าไป พูดดังก็ตกใจพูดเบาก็ไม่ได้ยินไหมคือ <laughs> จริงไหม <laughs> อึ้งค่ะพยักหน้าจริงนะครูพูดเบาๆครูพยายามแบบพูดเบาๆเออจะได้ไม่ตกใจหึไม่ได้ยินอีก พอพูดเสียงดังตกใจ คืนตรงไหมโอ้ยครูเป็นครูนี่ลำบากนะจริงๆ
นักเรียนก็
ไม่ได้ง่ายนะ
นักเรียนก็ไม่ได้เรื่อง
กว่าครูอ่ะจะสอนให้คนขับรถเป็นได้แต่ละคนครูบอกเลยว่ายากมากไม่ง่ายในคลิปมันมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของจริงสิบห้าชั่วโมงนะคะคอร์สหนึ่งของครูคือสิบห้าชั่วโมง วันละห้าชั่วโมงสามวันแต่ออกไปเลยค่ะไม่ว่างก็ออกไปจ้ะ ไม่ต้องไปชิดมากนะคะเอาพอดีพอดีกะว่าเออเดี๋ยวเราเลี้ยวแล้วมันง่ายอ่ะ เปิดสัญญาณไฟไว้ ดูก่อนว่ามันมีช่องว่างไหม
อืมได้ค่ะ
เออ เนี่ยช่องนี้
สองช่อง
เนี่ยเอาช่องตรงกลางก็ได้อะเนี่ยช่องกลางระหว่างอีรถสองคันเนี่ยไอเนี่ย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 ช่องตรงกลางเนี่ย เออเราเอาช่องกลางเลยหัวรถถึงช่อง เราลองไม่จอดชิดใครสิอ่ะหัวรถถึงอ่ะเลี้ยวเข้า อย่าจอด เลี้ยวเข้าเลี้ยวหมุน แล้วหมุนตอนเลี้ยวไม่ได้เหรอทำไมเราต้องจอดรถแล้วเลี้ยวอ่ะ เดี๋ยวไปเราต้องหมุนตอนรถเลี้ยวนะคือรถมันวิ่งไปด้วยอะค่ะวิ่งไปด้วยหมุนไปด้วยเราถึงจะรู้ว่าไอ้ที่หมุนเนี่ยมันพอดีไหมเราจะไปจอดรถแล้วหมุนเราจะรู้เหรอมันไปโผล่ที่ไหน เออนั่นแหละวิ่งมานี่ดูดูช่องพอขนาน อีกอีกนิดนึง แล้วก็ขนานเพื่อนแล้ว ขนานช่องแล้ว แล้วก็จอด อ่ะจอดตรงแล้วค่ะ เพราะซองมันเอียงนะคะ ถ้าจอดอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ตรงกับซอง คือล้อตรง เออ อ่ะวิ่งเข้าไปดู ถือพวงมาลัยให้ตรงด้วยค่ะ รถมันตรงแล้วค่ะ รถตรงแล้วถือพวงมาลัยตรง อ่ะวิ่งเข้ามา เออ เรามองสองนี่ ลงเลงสองข้างนี่ รถคันนี้จอด เอารถคันนั้นจอด เห็นไหมรถเราขนานกับเพื่อนไหม ขนาน ถึงมันห่างมันก็ขนานไง ขนานแปลว่าตรงค่ะ อืม เอาวิ่งเข้าไป เราเล็งซ้ายเล็งขวามั่ง ไม่จะเล็งแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ข้างหน้าก็บอกไม่ได้ เพราะมองข้างหน้าแล้วเห็นอะไร เห็นอะไรเลยค่ะครู ก็นั่นสิ เพื่อนมีไม่มองเพื่อนบ้างเลย อืม พอแล้ว เดี๋ยวชน เนี่ย เพื่อนก็มี จอดให้มันเป็นแนวเดียวกับเพื่อนไง ก็เราจอดตรงกลางไง มีช่องกลาง เราไม่จอดช่องข้างๆเขา เราจอดช่องกลางเลย แต่เรารถเราก็ต้องขนานกับไอ้สองฝั่งนี้เหมือนกัน ขนานแบบห่างๆไง เออ มันก็แบบไปในทางเดียวกันกับรถคันอื่นอ่ะ ปลดเกียร์ว่าง อย่าคาเกียร์ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเผลอปล่อยเบรกนี่รถชนข้างหน้าเลยนั่นนี่ เออ
อืม
วิธีนะคะที่ครูสอนคือวิ่งไปหัวรถถึงกลางซอง หัวรถเรานะคะ ถึงกลางซองที่จะเข้านะคะ เราเลี้ยวโค้งเข้าไป แล้วที่ครูถามเมื่อกี้ทำไมถึงชอบหยุดรถแล้วหมุน
นั่นแหละนั่น
ทำไมไม่แบบแค่เบรกชะลอไงพอเบรกชะลอพอตั้งหลักได้แล้วเฮ้ยโอเคหัวรถถึงแล้ว
เดี๋ยวชะลอแล้วก็หมุนไปเรื่อย
พอเราจะเลี้ยวเนี่ย เหมือนว่าเราหมุนนิดนึง แล้วเราก็ปล่อยเบรกตามแล้วค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆก็ได้
ค่อยๆปัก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 
แต่นี้สิ่งที่หนูทำคือหยุดรถแล้วก็หมุนหมุน แล้วแล้วไอ้ที่หมุนไปมันโผล่ที่ไหนอะพอปล่อยเบรกแล้วอะไม่รู้เหมือนกันครู
ไม่รู้
มันก็ต้องเบรกแค่เบรกชะลอโอเคหัวรถถึงกลางซองแล้วเบรกชะลอตั้งหลักก่อน พอตั้งหลักได้แล้วอ้าวปล่อยเบรกนิดนึงหมุนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไป ก็เลี้ยว เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้พวงมาลัยเราต้องหมุนแค่ไหนหมุนเท่าไหร่ ถ้ารถไม่เคลื่อน รถก็ต้องเคลื่อนไปเสร็จเราถึงจะเห็นทิศทางไงว่ามันเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยเฮ้ยฉันต้องหมุนเพิ่มว่ะเฮ้ยพอแล้วนะมันจะเบียดนะอย่างงู้นอย่างนี้
ถึงจะปรับได้
ก็คือรถมันต้องเคลื่อน รถมันหยุดอยู่เราจะไปรู้ได้ไง หยุดอยู่แล้วหมุนแล้วก็ปล่อยให้มันเข้าไปเองค่ะครู <laughs> มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ เออ อ่ะถอยหลังออกเหยียบเบรกไว้ ถอยหลังออกมา อันนี้โล่งเลย โล่งเลยพอถอยท้ายรถเราเลยเลยแนวรถเขาก็เลี้ยวได้เลยเลี้ยวซ้ายมาเบรกชะลอเลี้ยวซ้ายมาเบรกชะลอแล้วเลี้ยวเออนั่นแหละ เดินหน้าก็ต้องทำแบบเนี้ยหมุนหน่อยเดียวพอพอเบรกชะลอหมุนหน่อยนึงแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายหมด จำนะทุกครั้งที่เราเลี้ยวออก ถ้าเราถอยออกทางซ้ายเลี้ยวซ้ายให้หมดถ้าเราจะถอยออกทางขวาก็เลี้ยวขวาให้หมดอย่าหมุนแค่หน่อยเดียว แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเบียดเลยมันว่างมากพอเริ่มถอยก็หมุนซ้ายให้หมดได้เลยค่ะไม่งั้นรถเราอ่ะมันจะไม่ออกมาตรงกลางทางนะ เราต้องจำขั้นตอนก่อนจำวิธีของมันนะจอด ตรงแล้วจอด จอดเสร็จคือล้อให้ตรง อันนี้ส่วนใหญ่ครูสอนทุกคนนะมีในคลิปคลิปอื่นๆที่ครูสอนคนอื่นก็มีหรือเราจะไปดูคลิปของคนอื่นร่วมด้วยก็ได้ดูคลิปของตัวเองบ้างดูคลิปของคนอื่นบ้างเออ ไป ถ้าจอดที่โลตัสมันจะง่ายนะคะ มันแคบก็จริงอ่ะ แต่แต่ซองจอดซองที่จอดอะมันเฉียง มันเฉียงมันแค่เอียงเข้าก็เข้าได้แล้ว ถ้าซองตรงจะยากกว่า ไปวนหาที่จอด คืนไปตรงไปแล้วรถชนไหม
โอเคขอโทษค่ะ
เอา มัวแต่จ้องหาซอง เออเนี่ยเลี้ยวข้างคันสีน้ำเงินนี่ก็ได้ เราไม่ต้องรีบสิ มันกระชั้นชิดเกินไปก็จอดเปิดสัญญาณไฟ
เมื่อกี้นึกว่าจะ เมื่อกี้นึกว่าจะตรงนู้น
อ่ะ รอให้เด็กไปก่อน ให้หัวรถถึงช่องถึงกลางช่อง อ่ะ เลี้ยว เลี้ยว เดี๋ยวอย่าให้เลยค่ะ เลี้ยว ให้ขนานเพื่อน ดูเพื่อน ดูเพื่อน ดูรถเพื่อนเป็นเกณฑ์ค่ะ เอา คู่หนูว่าห่างค่ะ เลี้ยวหมุน หมุนเยอะแยะเลยแล้ว สรุปถ้าเราวิ่งเข้าไปเบียดไหม
เบี่ยง
เอาเราจะหมุนทำไมล่ะ ค่อยๆเข้าไปก่อน ค่อยๆเข้าไปแล้วปรับเอา เราเป็นหมุนเอาไว้เลยว่าครูคะ หนูมันห่างค่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ห่างใช่ แต่เราต้องนึกถึงตอนที่เราวิ่งเข้าไปนะ เรานึกถึงตอนนี้ว่ามันห่างอ่ะไม่ใช่นะคะ นึกถึงตอนที่เราวิ่งเข้าไปอ่ะมันจะชิดเกินไปไหม ถ้าเราหมุนซะแบบว่ามีเท่าไหร่หมุนให้หมดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันต้องค่อยๆประคองหมุนเข้าไปหรือเปล่า จ้า ขนานยัง เอาขนานแล้วจอดค่ะ ถ้าขนานแล้วจอดฟังครู ขนานสวยไหม ลองมองเนี่ย นี่เนี่ยแนวเนี่ย นี่ นี่คำว่าขนานคือมองนี่ แนวด้านข้างรถเรากับรถเขาขนานสวยยัง
ได้ค่ะ
สวยยัง
สวยค่ะ
เออ สวยแล้วทำยังไง คือล้อตรงแล้วก็วิ่งเข้าไป
รถลง
หมุนไม่สุดคืนรอบเดียว ถ้าหมุนสุดคืนสอง หยุด หยุดนะ คุณวันมีปัญหากับเรื่องสติ อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะ เขาทำมาเขาไม่ค่อยรู้เนื้อ หยุด อย่าชะเง้อ ฟังครู ในระหว่างที่ครูอธิบาย ไม่ค่อยมีสติว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ไม่ได้คิด คิดก็คิดเยอะเกินไปจนงง เราเลี้ยว เลี้ยวอะไรเข้ามาเนี่ย เลี้ยวขวา เราเลี้ยวซ้ายเหรอ
เลี้ยวขวา
อ้าว เลี้ยวขวาคืนทางไหน เออ มันง่ายมากเลย เลี้ยวมาทางนี้คืนอย่างนี้ไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ แล้วเราจะไปนั่งหมุนอะไรหมุนมั่ว เออ ไป หมุนให้มา เนี่ย ไปวิ่งเข้าไปดูซิมันหายไหมเนี่ยเห็นไหมง่ายมากเลยอ่ะ เราคิดกันเดี๋ยวเราเลี้ยวอะไรเข้ามา เราจะไปหมุนทางเดียวกับที่เราเลี้ยวได้ไงอ่ะ เราเลี้ยวขวาเข้ามาก็คืนขวาอย่างเงี้ยหรอ อืม
ก็ไปกันใหญ่
รีบลนเกินไป เรารีบทำมากเกินไปนะ รีบแบบตั้งอกตั้งใจทำอย่างเดียวเลย เราลืมเช็คว่ามันถูกหรือว่ามันผิดอะค่ะ ลืมคิดว่ามันถูกหรือมันผิด เราเลี้ยวขวาเข้ามาจะไปคืนขวาได้ไง หมุนกลับไปทางเดียวกันได้ไง อืม อืม ไป ถอยออก ถอยออกแล้วถอยชิดขวาด้วยนะ เพราะว่ารถเข้ามานะคะ มันมีสองช่อง มีรถกำลังออกด้วย มองกระจกขวา ฟังนะ หยุดรถก่อน ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายออกให้เรามองกระจกซ้ายตอนเริ่มถอยนะ อันนี้เราถอยออกอะ เราคิดว่าเราจะถอยเลี้ยวไปทางไหน ถอยเลี้ยวทางไหน
ไปเลี้ยวไปขวา
อ่าก็ต้องมองกระจกขวาหนึ่งมองกระจกขวาว่าเฮ้ยท้ายรถเราเลยรถเขายังถ้าเลยแล้วต้องเริ่มเลี้ยวแล้วนะสองมองไปทางขวามองทางขวา ขวาข้างนอกบ้างขวาในกระจกบ้างเพื่ออะไรจะได้รู้ว่ารถทางขวาเขามาไหม
มาไหม
เออไปมองให้ถูกที่ถูกทางไป ถอยหลังเออแล้วก็มองดูท้ายรถเราเลยรถเลยหรือยังถ้าเลยให้เลี้ยวเลี้ยวชิด เออนั่นแหละไม่มองจะรู้ได้ยังไง มองในกระจกข้างก็เห็นหรือหันมองหรือหันหลังมองก็ได้เหมือนกันอ่าเลยแล้วก็หมุนไปเยอะๆหมุนไปเรื่อยๆจนสุดอะค่ะถอยไปด้วยหมุนไปด้วยค่ะ หมุนไปเรื่อยจนสุดเลยแล้วก็ดูด้วยมีรถมาไหม ถ้ารถมาทำไงจอด ถ้ามีรถมาให้จอดนะคะ
เขา
มีรถคันสีขาวมาค่ะ
ให้เขาไปก่อน
จ้าเข้าไปก่อนค่ะ อ่ะมา แล้วหมุนขวาไว้อีกนะคะ จำได้ไหมครูบอกว่าถ้าเลี้ยวออกต้องหมุนให้สุดค่ะ เออถอยไปแล้วหมุนให้สุดรถรถเลี้ยวรถเข้า ดูรถเขาไว้ค่ะว่าเข้าเสร็จหรือยังเราจะได้ออกไง ไปถอยรถเข้าเข้าเสร็จแล้วไป ถอยมา รถมา มองกระจกข้างไว้ค่ะทางซ้ายไม่เกี่ยวนะ มองขวาไว้แล้วเลี้ยวชิดขวาไปค่ะ มองขวาไว้เพราะว่าเราออกทางขวารถที่ถ้าจะชนชนทางขวานะคะเพราะเราเลี้ยวขวาออกมาหมุนขวาเพิ่มมีเท่าไหร่หมุนไป อ๋อหนูรอให้ออกมาจากซองก่อนค่ะแล้วค่อยหมุนไม่ทันแล้วค่ะมันออกมาแล้วไงมันออกไปอยู่เลนคนอื่นแล้ว มองกระจกข้างเอาค่ะ พอยังพอนี่มันออกมาแล้วค่ะจอดจอดแล้วคืนอย่าถอยไปคืนไป ถอยไปคืนไปทำไมอ่ะ เพื่อมีเหตุผลไหมไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะครูหนูอยากถอยไปด้วยแล้วคืนไปด้วยค่ะครู มันมันไม่ตรงไงแล้วแถมเราอ่ะจะไปชนรถคันข้างหลังด้วยเพราะรถเรายังถอยอยู่เลย ไปเลี้ยวขวาไป ถอยออกมาเสร็จแล้วตรงแล้วให้จอดนะคะจอดเสร็จคืนล้อตรงรีบคืนให้ไวแล้วก็ไปเปลี่ยนเกียร์แล้วเดินหน้าไป มันง่ายๆอ่ะมันมีวิธีง่ายๆอยู่ปลอดภัยด้วย เราจะได้ไม่ถอยชนใครมาขึ้นไปไหนเบียด อืมไปวิ่งเข้าไป วิ่งไปอีกไปอีก ตรงไป ขับรถให้ตรงกลางด้วยนะคะให้รถอยู่ตรงกลาง รถเราเอียงขวานะเพราะว่าเมื่อกี้ที่ปรับขวาไปทีนึงแหละที่ที่หมุนขวาไปทีนึงอ่ะนั่นแหละทำให้รถเอียงขวา มีที่จอดไหมมีที่เข้าไหมเข้าได้ไหมช่องนู้นไม่ได้ ช่องนี้ไม่ได้ช่องนู้นอ่ะ ไม่ได้เต็ม ปรับรถให้ตรงกับทางด้วยนะคะนี่มันจะชนกันตรงฟุตบาทเออ เลือกช่องดีๆเอาใจเย็นๆค่อยๆเราเลือกช่องที่ไม่มีรถอ่ะช่องเปล่านี่นี่ข้างคันนี้ก็ได้อ่ะข้างปาเจโร่นี่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเข้าข้างปาเจโร่เปิดสัญญาณไฟมือไวๆหน่อย หัวรถถึงช่องถึงกลางซอง อ่ะเลี้ยวค่ะแล้วก็มองกระจกซ้ายด้วยมีรถใครแซงมามันไม่มีเลี้ยวมาชิดซ้ายมาชิดนี่ห่างค่ะ ชิดมากๆค่ะถ้าห่างขนาดนี้นะ เออถ้าห่างอะชิดมากได้ มันก็แล้วแต่ไงแต่ถ้าชิดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปหมุนเยอะอ่ารออะไรคะรอรถขนานรอรถขนานรอเอาเข้าไปให้มันตรงเป๊ะๆเลยค่ะ อันนี้มันเข้าได้พวงมาลัยก็ไม่เกี่ยว รอรอตรงให้เป๊ะๆเลย นี่ ตรงไปแล้วจอดนะคะ ไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง เองพอจอด เสร็จทำยังไงขึ้นกี่รอบ สองรอบ เออวิ่งเข้าไป นี่วิ่งตรงเข้าไปค่ะปรับเอานะปรับซ้ายปรับขวาอะไรก็อยากปรับก็ปรับเอาถ้ามันไม่ตรงไม่ขนานและไม่ชิดก็ทำเอา เออให้ให้ตรงให้ขนานให้สวยๆเป๊ะๆขึ้นตรงตรงแล้วค่ะนี่ขนานแล้ว ตรงเข้าไป เออ แล้วเนี่ยเราต้องใส่ใจความรู้สึกของเท้าเรากับมือเรานะเท้ากับมือใช้ความรู้สึกนะคะ ว่าเฮ้ยเราเกาะแล้วว่าตรงอ่ะขยับแล้วทำไมมันฝืนอ่ามันฝืนแปลว่าไม่ตรงไงเพราะว่าถ้าตรงแล้วล้อมันต้องไม่ฝืนไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะไม่ก็มีกระดึกกระดักไม่อะไรเลยมันก็เบาอ่ะวิ่งเออแล้วก็สังเกตโดยหน้ารถว่ามันตรงไหมบางทีเราขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียวจริงๆอ่ะครูก็ครูรู้นะถ้าเราใส่ใจมันจริงๆอ่ะใส่ใจเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยพอขยับนิดนึงมันเอียงว่ะขยับนิดนึงมันตรงเรารู้เลยว่าล้อตรงหรือล้อเอียงอืม
อืม
อ่ะพอ มองซ้ายอันนี้เราถอยออกทางซ้ายเมื่อกี้เราออกขวาใช่ไหมนี่ออกซ้ายมองกระจกซ้ายแล้วก็มองข้างหลังว่ามีรถมาไหมพอท้ายเลยต้องเลี้ยวนะเลี้ยว เลี้ยวได้แล้วค่ะเนี่ยพอท้ายมันเลยรถเราเนี่ยพอเรามองกระจกข้างมันจะเห็นแบบนี้ เลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะจนหมด หัวรถถึงปากซองเนี่ยถึงแล้วเนี่ยเนี่ยหมุนซ้ายหมดได้เลยเพราะมันกว้างมากรถจอดทางขวาไม่มี ยิ่งเราไม่เลี้ยวนะรถก็ยิ่งไปฝั่งโน้นไง ถ้าเราหมุนเยอะๆซะรถมันก็จะได้เลี้ยวออกมาตรงกลาง เนี่ย แล้วมันจะเลี้ยวออกมาแบบนี้นี่ท้ายรถเราเลยท้ายรถเขาก็เลี้ยวเลยซ้ายหมดเบรกชะลอจอดเออ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ซ้ายหมด เลี้ยวขวาก็ขวาหมด หมุนไม่หมดรถไม่เลี้ยวนะคะเพราะว่าพื้นที่มีน้อย ถ้าพื้นที่มีน้อยเนี่ยให้เราหมุนพวงมาลัยเยอะๆถอยน้อยๆค่ะแล้วหมุนเยอะๆรถจะไปเยอะ หาที่จอดอีกนะข้างรถตู้ไหมเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เออชิดขวาหน่อยเบี่ยงหัวไปทางขวาเบี่ยงหน้ารถไปทางขวาหน่อยถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายให้ชิดขวาเลี้ยวขวาให้ชิดซ้ายนี่จอดข้างรถตู้ค่ะ ให้ช่องดูช่องเราเชงเง้อดูช่องหัวรถถึงช่องค่ะ อีก เนี่ยหัวรถนะคะถึงช่องอ่ะ ตีโค้งเข้า ตีโค้งนะค่อยๆรถวิ่งด้วยค่ะ รถไม่วิ่งเราไม่รู้นะว่าไอ้ที่เราหมุนมาพอไหมดูช่องเราไปเลี้ยวเข้าช่องไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเออนั่นแหละ ระดับหนึ่งก่อนพอก่อนมาเลี้ยวไหมตอนนี้ครูว่ามันเลี้ยวอยู่นะเนี่ยถ้ามันกำลังเลี้ยวอยู่อย่างเงี้ย
เปิดประตู
เออ ถ้าเรามันกำลังเลี้ยวอยู่นะคะแสดงว่าเราไม่ต้องหมุนหรอกไม่ต้องหมุนเพิ่มแล้วครูว่ามันโอเคแล้วถ้าเราหมุนเยอะบางทีรถเราก็ไปเบียดรถคันนี้
ไปเบียดกัน
จ้า มันรู้หมดแล้วค่ะทฤษฎีรู้แล้วทำด้วยเออทฤษฎีเนี่ยเป๊ะ
เป๊ะค่ะแต่ ทำ ทำไม่ได้ค่ะ
เอาเข้าไปให้ตรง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 กับคันดำให้หน้ารถเราตรงกับคันดำไปเข้าไปเร็วเข้ามา อย่าจึกๆค่ะมันทำให้เราลังเล ไปวิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาเข้ามา เอออีกนิดนึง ตรงยางสวยยางนี่ เอาประมาณนี้ก็ได้ถ้าครูว่าถ้าเข้าอีกอะเช็ดประตูเขาเกินไปเออคือรถตรงแล้ววิ่งเข้าไป เออนั่นแหละเนี่ยได้แล้วเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไม่ปิดมาเหรอทำไมไม่เปิดกระจก ทำไมเลือกเปิดประตู
กระจกเสียไหม
ว่าไม่น่าจะเสียนะ <laughs> รถก็ใหม่เออ
คิดว่าไม่มีคนจอดไง
เป็นครูครูเลือกเปิดกระจกครูไม่เปิดประตูหรอก โอเค เนี่ยก็พื้นฐานหลักๆนะคะเลี้ยวจอดถ้าเลี้ยวจอดปลดเกียร์ว่างถ้าเลี้ยวจอด เลี้ยวจอดแบบเนี้ยซองเฉียงเนี่ยจะเข้าง่าย
อืม
อืม เดี๋ยวเอาไว้นะคะเราหัดจอดหัดทำอะไรบ่อยๆอ่ะเราเลี้ยวครูเชื่อว่าจะเหมือนครูถ้าเราเลี้ยวเป็น มันจะถอยจะถอยเลี้ยวหรือเดินหน้าเลี้ยวเข้าลักษณะไหนก็ได้เพราะถ้าเราเลี้ยวเป็นแล้วเออ แต่ถ้าเราเลี้ยวไม่เป็นเราทำอะไรก็ไม่ได้จะเลี้ยวเข้าซอยก็ไม่ตรงขนาดเราเลี้ยวเข้าซอยนะซอยกว้างๆถนนกว้างๆเลี้ยวถนนกว้างๆยังไม่ตรงไปซอยแคบเราจะเลี้ยวได้ไง
อืม
แต่ถ้าเราเลี้ยวเป็นเลี้ยวได้หมดเลยจะไปเลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยววนขึ้นห้างเลี้ยวจอดแบบเนี้ย ก็ก็คือการเลี้ยวค่ะ มันก็จะเลี้ยวเป็นเลี้ยวได้หมดทุกที่เลี้ยวเป็นทุกที่ อ่ะถอยออก นี่สอนสอยจอดไอ้สอนจอดในห้างนะคะ จอดในช่องจอดในซองบางครั้งบางซองก็แคบบางซองก็กว้างก็แล้วแต่ มีทั้งกว้างทั้งแคบ เออดูซ้ายเอาไว้ค่ะว่ารถข้างหลังจะโผล่มาไหมเลี้ยว ท้ายพ้นค่ะนี่ ท้ายพ้นแล้วก็เลี้ยวค่ะเนี่ยเลี้ยวได้แล้วเนี่ย เออเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดเลยเพราะว่าอะไรขวาไม่มีรถจอดขวาง
อืม
ถ้าทางขวามีรถจอดขวางเราต้องถอยมาให้สุดซอง
อันนี้เราไม่สนใจเลย
ใช่แต่นี่ทางขวาไม่มีอะไรเลี้ยว กวาดออกไปเลยได้เพราะขวาห่างเนี่ยขวามันไม่มีรถจอด เราเลี้ยวซ้ายได้เยอะ เออเราไม่ต้องกลัวว่าหัวจะไปฟาดกับอะไรไง เพราะฝั่งขวาไม่มี จอดให้สวยให้เป๊ะเป๊ะแล้วจอด โอเค ไปแล้วมันก็จะง่ายนะคะ เนี่ยถอยมาพอตรงแล้วจอด ถอยมาเสร็จแล้วตรงๆสวยๆจอด จอดเสร็จคืนล้อแล้วก็ไป บางคนถอยมาหน่อยเดียวแล้วก็ไป ไปเพื่อ <laughs> ไม่ไม่ถอยให้เสร็จครูว่าเอ๊ะทำไมไม่ถอยให้เสร็จอ่ะ ถอยให้สวยๆสิ จอดให้มันสวยๆก่อนแล้วค่อยไป มันก็จะง่ายด้วย